สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง วันนี้มาพบกับครูออยอีกครั้งนะคะ ครูออยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องดินหินทราย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูเนื้อหาสาระที่ควรเรียนรู้กันนะคะ หนึ่ง ค่ะ ลักษณะดินหินทราย สอง การอุ้มน้ำของดินหินทราย สาม ประโยชน์ของดินหินทราย สี่ เครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทราย และ ห้า เกมการศึกษาค่ะ เรามาดูเนื้อหาแรกกันค่ะ ลักษณะของดินหินทราย แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ คุณครูมีคำศัพท์มาฝากค่ะ soil ดิน อีกรอบนะคะ soil ดิน มาดูลักษณะของดินกันค่ะ นี่เลยนะคะ เด็กๆ ลักษณะของดิน ดินจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม ลักษณะเนื้อของมันก็จะเป็นเนื้อที่ละเอียดค่ะ ต่อมาเรามาดูลักษณะของหินนะคะ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ rock หิน อีกรอบนะคะ rock หิน นี่เลยค่ะ หินก็จะมีลักษณะเป็นก้อนแข็งๆนะคะ แล้วก็มีสีรูปร่างของหินก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมาเรามาดูลักษณะของทรายกันค่ะ แต่เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ sand ทราย อีกครั้งนะคะ sand ทราย เรามาดูลักษณะของทรายกันค่ะ ทรายจะมีลักษณะเนื้อเป็นสีน้ำตาลอ่อน หรือว่าสีเนื้อนะคะ เม็ดของทรายจะมีความหยาบกว่าดินนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของดินหินทรายนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าดินหินทรายมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร ผิวของดินหินทรายมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ลองสังเกตดูนะคะเด็กๆ มาค่ะเด็กๆ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆมาดูการทดลองการอุ้มน้ำของดินหินทราย ว่าดินหินหรือทรายจะสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง และก็ต่อด้วยคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูเลยนะคะ
ฟองน้ำ ดิน ทราย หิน และขวดน้ำค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะเทดินนะคะ ลงไปในขวดนะคะ ขวดนี้นะคะ คุณครูเนี่ยได้ตัดแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัวแล้วก็ส่วนก้นนะคะ ส่วนหัวนะคะ ตรงฝาเปิดนะคะ คุณครูก็จะใส่ดินลงไปนะคะอ่าต่อไปคุณครูก็จะใส่หินอ่าใส่หินลงไปที่หัวขวดนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าคุณครูเนี่ยใช้ฟองน้ำนะคะอัดไว้ตรงฝาขวดนะคะ สีเหลืองๆนี้นะคะ เพื่อจะให้น้ำเนี่ยมันไหลหรือว่ามันซึมลงไปในขวดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะใส่ทรายลงไปในหัวขวดนั่นเองค่ะ เด็กๆตั้งใจดูคุณครูนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปคุณครูนะคะก็จะเทน้ำนะคะลงไปในขวด น้ำนี้นะคะ คุณครูเนี่ยได้ผสมสีอาหารนะคะ ก็คือจะให้มันมีสีสันสวยงามนะคะ เพื่อจะให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นอย่างชัดเจนอ่าคุณครูก็เทน้ำลงไปแล้วนะคะอ่าก็จะมี ดิน หิน ทรายอ่าเด็กๆคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าระหว่าง ดิน หิน ทราย อันไหนอุ้มน้ำไว้ดีที่สุดคะ แล้วก็อันไหนไม่สามารถอุ้มน้ำได้คะอ่าเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าขวดที่หนึ่งขวดที่สองขวดที่สามอ่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะได้สังเกตประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ดูคลิปจบไปแล้ว เด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่า สิ่งใดที่อุ้มน้ำได้ดีคะ ระหว่างดินหินหรือทราย ค่ะ สิ่งที่อุ้มน้ำได้ดีก็คือดินนั่นเองค่ะ ขวดที่ใส่ดินจะอุ้มน้ำได้ดีกว่า เพราะไม่มีน้ำไหลออกมาเลย ส่วนหินไม่สามารถอุ้มน้ำได้ เพราะว่าในขวดหินมีน้ำร่วงลงมาเต็มเลย แล้วก็ทราย ทรายจะอุ้มน้ำได้เพียงเล็กน้อยนั่นเองค่ะ เนื้อหาต่อมาเราไปดูประโยชน์ของดินหินทรายกันค่ะ มาดูประโยชน์ของดินกันค่ะ ว่าดินสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ ดินสามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ดินสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ได้ เช่น มด ไส้เดือนค่ะ ต่อมามาดูประโยชน์ของหินค่ะ หินสามารถนำไปเป็นส่วนผสมในการสร้างบ้านได้นั่นเองค่ะ แล้วก็หินสามารถใช้ในการตกแต่งสวนให้สวยงามได้ค่ะ และต่อมาประโยชน์ของทราย ทรายก็เช่นเดียวกับหินนะคะ ทรายก็สามารถนำไปเป็นส่วนผสมในการสร้างบ้านได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถนำไปเป็นส่วนผสมในการสร้างถนนได้ค่ะ หาต่อมาเรามาดูเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทรายกันค่ะ ไปดูเครื่องใช้ที่ทำจากดินกันก่อนเลย เครื่องใช้ที่ทำจากดินนี่ค่ะ อย่างแรก กระถางต้นไม้ สอง โอ่งค่ะ สาม ครก และ สี่ หม้อดินค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้จะทำจากดินเหนียวนั่นเอง เขาจะใช้ดินเหนียวในการปั้นออกมาให้เป็นอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ และต่อมาเรามาดูเครื่องใช้ที่ทำจากหินกันค่ะ นี่เลยค่ะ หนึ่ง โต๊ะหินอ่อน โต๊ะหินอ่อนนี้จะทำจากหินนะคะ ครกหินค่ะ และแก้วที่ทำจากหินนั่นเอง เครื่องใช้เหล่านี้ทำมาจากหินทั้งหมดเลยนะคะ และอันสุดท้าย เครื่องใช้ที่ทำจากทรายค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไร นี่เลยค่ะ แก้ว แก้วกระเบื้องเป็นเครื่องใช้ที่ทำจากทรายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทรายปกติที่เราเห็นทั่วไปนะคะ จะเป็นทรายแก้วนั่นเองค่ะ ที่นำมาทำเป็นแก้วกระเบื้องใสๆแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกับเกมการศึกษานะคะ ครูจะให้เด็กๆลองจับคู่ภาพเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทราย ไปดูภาพกันค่ะค่ะ และนี่ก็คือภาพเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทรายนะคะ เด็กๆลองจับคู่ให้ครูหน่อยค่ะว่าเครื่องใช้ไหนที่ทำจากดินค่ะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ หม้อดินนั่นเอง ทำจากดินแต่เป็นดินเหนียวนะคะ ต่อไปดูสิคะว่าเครื่องใช้เครื่องเครื่องใช้อันไหนที่ทำจากหินคะ ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ ครกนั่นเอง ครกหินทำมาจากหินนั่นเองค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว นี่เลยค่ะ แก้วกระเบื้องนั่นเอง แก้วกระเบื้องจะทำจากทรายนะคะ แต่ว่าเป็นทรายแก้วค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะที่ตอบถูก ค่ะ เด็กๆก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องดินหินทรายเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆได้ความรู้อะไรกันบ้าง วันนี้เด็กๆก็ได้รู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าดินหินหรือทราย สิ่งไหนที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีและสิ่งไหนที่ไม่สามารถอุ้มน้ำได้เลย ถ้าเด็กๆอยากไปทดลองก็ลองไปทดลองกันได้นะคะว่าใช่หรือเปล่าที่ดินสามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่า และเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพส่งมาในไลน์ให้คุณครูด้วยนะ วันนี้คุณครูต้องไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ